สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่อง ปฏิบัติตนดีตามเพศและวัยนะคะโดยคุณครูเปรมรัศมีชัยคำพานะคะ พร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยค่ะ อ่าเรามาดูบทบาทและหน้าที่ตามเพศในปัจจุบันนะคะ เพศนะคะหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใดนะคะซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยานะคะ เรียกว่าเพศโดยกำเนิดนะคะและลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและสังคมนะคะจะเรียกว่าเพศวิถีนะคะการแสดงออกทางเพศนะคะ ไม่ต้องตรงกับบทบาทความเป็นชายหรือความเป็นหญิงนะคะแต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดีหรือ การรู้จักยกย่องให้เกียรติและไม่ดูถูกผู้อื่นนะคะอันนี้ก็คือบทบาทและหน้าที่ตามเพศในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูบทบาทและหน้าที่ของทุกคนนะคะ พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะก็จะมีหน้าที่ดูแลอย่างเช่นสอนทำอาหารสอนทำการบ้านและการ ทำงานเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวนะคะ นักเรียนนะคะหรือลูกนะคะก็จะมีหน้าที่ เคารพพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองนะคะอย่างเช่นการตั้งใจเรียนหนังสือนะคะช่วยงานบ้านนะคะ ครูนะคะก็จะมีหน้าที่ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ รับผิดชอบหน้าที่และปฏิบัติตนเป็นครูที่ดีนะคะให้คำปรึกษานะคะมีความเสียสละให้ความรักและเมตตาต่อนักเรียนนะคะ อันนี้ก็คือบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับ บทบาทและหน้าที่ของแต่ละบุคคลนะคะเราจะพบว่าหน้าที่ความรับผิดชอบ ของทุกคนนะคะมีความสำคัญต่อทั้ง ครอบครัวและสังคมนะคะทุกคนนะคะจะต้องร่วมมือกันเพื่อไม่ให้เป็นการผลักภาระให้เป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะโดยเริ่มจากสมาชิกในครอบครัวนะคะก็จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะคะถ้าเป็นนักเรียนนะคะก็จะปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนนะคะดังนั้นนะคะ คนในครอบครัวและสังคมนะคะจึงต้องตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเองนะคะรวมถึงปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ ถ้าเราปฏิบัติตน แบบอย่างที่ดีแล้วนะคะเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ นะคะต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะให้นักเรียนตอบคำถามตอบแบบนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งนะคะบทบาทและหน้าที่ ที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนคืออะไรนะคะให้นักเรียนอธิบายมานะคะ ข้อสองนะคะบทบาทและหน้าที่ที่เหมาะสมสำหรับ พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะคืออะไรนะคะจงอธิบายนะคะ ข้อสามนะคะบทบาทและหน้าที่เหมาะสมสำหรับครูคืออะไรนะคะจงอธิบายนะคะ มีทั้งหมดสามข้อนะคะให้เรียนตอบคำถามมานะคะ ชั่วโมงต่อไปนะคะคุณครูก็จะสอนในเรื่อง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมทางเพศนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพรักษาสิ่งแวดล้อมดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะโดยคุณครูเอรัศมีชัยคำภาค่ะขอบคุณค่ะ